สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladiitarntarot นะคะ แล้วก็เป็นคลิปเปิดไพ่ Unbox นะคะ ถึงคิวของคุณคนนี้แล้วล่ะ เขาจะมาในธีมแบบดอกไม้นะคะ floral มีความเป็นหญิงสาวมาก ซึ่งตันเห็นแล้วอะรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องได้ มันต้องโดน เพราะเขามีความหวานๆเหมือนเราเลย หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันนะคะ ก่อนหน้านี้ตันมี unbox เอ่อ สำรับอะไรอะ อ๋อ Baby Ali ไป ก็คงจะลงคลิปไล่ๆกัน ถ้าใครอยากดูก็ไปตามดูได้นะคะ สำรับนี้เนี่ย ตันจะขออนุญาตไม่เรียกชื่อเขาแล้วกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเขาออกเสียงว่าอะไรนะคะ อือฮึ ก็นั่นแหละ ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดสำรับนี้น่าจะเป็นของสเปน ใช่ สเปนค่ะ อืม นี่ค่ะ ของสเปนนะคะ ตัวกล่องเขาเนี่ยค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะสำรับเล็กกว่า อือฮึ เล็กกว่าไพ่ทาโร่ปกติ อันนี้คือไพ่ทาโร่สำรับปกตินะคะ มาตรฐานก็จะขนาดนี้แหละ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นที่ตันซื้อมาใหม่ก็จะมีความเล็กกระทัดรัดมากกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ อาจจะขออนุญาตพิถีพิถันในการเปิดนิดนึง เพราะตันรู้สึกว่าตันอยากจะถนอมเขาอ่ะ คือเขามีความน่ารักอ่ะ เป็นสาวเรียบร้อย เราไม่อยากทำร้ายเขานะคะ เกี่ยวกันไหมอ่ะ ก็จะขอเปิดแบบนี้ละกัน กรรไกรตัดได้นะคะ เราสามารถเอามาตัดได้หมดเลย ล่าสุด อุ๊ย ทุกคน คือจะข้ามช็อตนี้ไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวตันจะทำ time stamp ไว้ให้หรือเปล่า ดูก่อนนะคะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ทำ อุ๊ย น้องเขาหลุดแล้วทำไมรู้สึกว่าพลาสติกเขาหนาจัง น่าจะไม่ได้แล้วล่ะทุกคน อือฮึ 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 ได้นะคะ ก็ ขออนุญาตแกะแบบนี้ละกัน อือฮึ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ขอตัดเว้าไปนิดนึง อ้ายกล่องขาด โอเคเรียบร้อยนะคะ เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะเห็นดวงตาเขาก่อน น่าจะเป็นตานกมั้งเนี่ย แล้วก็ข้างในกล่องนะคะ เขาจะมีความเป็น floral ที่สุด คือมีความแบบดอกไม้น่ารัก มีความหวานหวาน แล้วอันนี้ก็ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นคู่มือของเขา เป็นคู่มือแบบภาษาอะไรนะ อุ๊ย แปลกมากเลยทุกคน What? เฮ้ย มันเท่มากเลยอ่ะ เขาพับครึ่งให้เรานะคะ อุ๊ย ขอโทษที เขาพับครึ่งให้เรานะคะ อ๋อ จริงๆมันน่าจะมีหลายภาษา อันนี้ไง อันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ มีโน้ตให้ด้วย What is tarot แล้วก็เข้าไปที่ความหมายเลย ก็จะมี The Fool Magician อะไรต่างๆ แล้วก็มีความแบบ normal กับ reverse อือฮึ แล้วมีอะไรอีกคะ เหมือนจะมีภาษาแบบห้าภาษามั้ง French อ่า อันนี้มีสเปซให้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักดี แปลกดีอ่ะ คือไม่เคยเจอไกด์บุ๊กแบบนี้ ส่วนมากก็จะเห็นแบบนี้นะ มันก็เปิดไปแบบนี้เลยใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือกางออกแบบนี้อีกทีนึงนะคะ ก็น่ารักทำถึงค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็จับถนัดมือนะคะ ตันเป็นคนมือเล็กอยู่แล้ว แล้วพอมาได้ไพ่สำรับเนี้ยเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเข้ากับมือเรามากเลยอะ อันนี้ก็เป็นการ์ดรองการ์ดหน้าหลังนะคะ อือฮึ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังเขาก็จะเป็นลายดอกไม้เหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนว่าข้างหลังไพ่เนี่ยจะเป็นลายแบบนี้ ลายดอกไม้แล้วก็มีความพระจันทร์นะคะ ตัวไพ่ก็ค่อนข้างที่จะลื่นดี แต่รู้สึกว่าน่าจะสับง่ายแหละ ไม่ติด อือหือ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ The Fool ก็มีความเป็นแบบผอมๆอ่ะ เล่นดอกไม้ต้นไม้ อันนี้ Magician มี Infinity เหมือนเดิม แล้วก็มีสัญลักษณ์ไหมอ่ะ อันนี้เห็นไหม แล้วอันอื่นไปไหน เขาอ้างอิงไหมเนี่ย ไม่น่านะ มีสองภาษานะคะ เป็นภาษาสเปนกับภาษาอังกฤษทั่วไป นี่ก็ High Priestess อันนี้ The Empress โอ้ย The Empress คือหญิงสาว อ้าย อะไรเนี่ย The Emperor นะคะ มีความแบบกางเกงจะหลุดแล้วคุณพี่ อันนี้ The Hierophant มีความแบบ Afternoon Tea with the Rabbit อุ๊ย อันนี้ The Lover อุ๊ย ชอบอันนี้มากเลยค่ะ มีความแบบขาวดำอะ ชอบ Chariot ปกติเราจะเห็น Chariot เป็นผู้ชายเนาะ แต่พอเป็นสำรับนี้ก็จะเน้นแบบเป็นผู้หญิงหมดเลย อือฮึ Justice Hermit Wheel of Fortune โว้ว Strength เขามีความแบบ มี Infinity นะคะ เอ่อ หาความอ่อนโยนไม่เจอ แต่ว่าเจอแต่แบบร่างกายอ่อนไปเลย <laughs> อันนี้ The Hangman น่าจะเป็น Hang Girl มั้งเนี่ยคนนี้ อันนี้ Date ก็คือเหลือแต่กระดูก นี่ Temperance Devil โอ้ ตัวปีศาจค่อนข้างจะน่ารักนะคะ อุ๊ย ชอบอันนี้จัง Tower คือเหมือนจะพังแต่ก็ไม่พังเพราะว่ามังกรอะมาพ่นไฟใส่ก็จริง แต่ตัวมังกรก็คือรัดตึกอยู่ไม่ล้มไม่หล่นนะคะ อันนี้ The Star ให้มันรู้ว่าเป็น Star จริงๆ The Moon The Sun Judgment The World ไพ่เหรียญนะคะ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้า หก อันนี้เจ็ด แปด อันนี้เก้า โอ้โห น่ารักจัง สิบเหรียญ อูฟูมากๆ อันนี้สิบ เอ้ย ไม่มีสิบเอ็ด ขออภัยค่ะ อันนี้ Cave of Pentacle ก็เป็นเพจ ไพ่เพจตัวปกตินะคะ อันนี้ก็ Nine of Pentacle Queen King Cup สองถ้วย สามถ้วย สี่ถ้วย ห้าถ้วย หกถ้วย น่ารักมากเลย อันนี้เจ็ดถ้วยนะคะ แปดถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วย อันนี้ก็ Cave Knight Queen King อันนี้เป็นไม้ หนึ่งไม้ เอ้ย สอดนี่ ขออภัยค่ะ เป็นสอด ดาบ สองดาบ แต่เอาจริงๆแอบตกใจนึกว่าแบบ สะ สี่ ห้า แต่จริงๆเขานับแค่ตรงนี้นะคะ อุ๊ย อันนี้สามดาบ คือเป็นสามดาบที่เจ็บแต่สวยอะ เป็นความรักที่เจ็บ อืม เป็นความรักที่แบบว่าชอกช้ำนะ แต่ฉันก็ภูมิใจที่ได้ ที่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อะ สักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ Four of Swords Five of Swords Six of Swords Hey Seven of Swords แปลกมาก Eight Nine Ten of Swords ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ในความ ten โห ถ้าใช้สำหรับนี้ดูไพ่จริงๆก็จะต้องแบบ ต้อง ต้องอ่าน keyword ด้วยนะคะเนี่ย Cave of Swords Knight Queen Queen <gasps> ตัดคอใครมา น่ากลัวมาก อันนี้ King อุ๊ย อันนี้ไม้ ไพ่ไม้คือเขาสวยมากค่ะทุกคน สองไม้ สามไม้ สี่ไม้ ห้า หก หกก็สวยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ Cave Knight Queen King <laughs> Queen ก็คือเป็นราชินีดอกไม้ มีความแบบดอกไม้เต็มตัว ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะลองมาสับดูนะคะว่าเขาโอเคไหม โอเคสิ สับง่ายมากๆ อืม ชอบมากเลยอะทุกคน ฟีลลิ่งในการสับคือดีมาก แล้วตัวเขาอะเป็นไพ่แบบใบเล็กกว่าปกติ ซึ่งตันก็มือเล็กกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ เลยรู้สึกว่ามันชอบอะ เข้ากันได้พอดี เดี๋ยวลองกรีดอย่างนี้ อุ๊ย กระจุย <laughs> ขออภัยค่ะ ฮึบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ นั่งดูด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขออนุญาตไม่เช็คพลังงานละกัน เพราะคิดว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะคงไม่เยอะหรอก โห คุณเหนื่อย จากหน้าไพ่แต่มองว่าคุณเหนื่อยอยู่กับเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณเหนื่อยอยู่กับแบบสังคมรอบข้าง คุณเหนื่อยที่จะต้องพยายามต้องแบกเพื่อนร่วมงาน หรือว่าต้องแบกแบบ สังคมรอบข้างเอาไว้อะ คือตารู้สึกว่าคุณอยู่ในสังคมที่คุณ เอ่อ มีโอกาสที่คุณจะเป็นผู้นำนะคะ ตอนนี้คือคุณเหนื่อยมากๆ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำก็คือ การที่คุณ การที่คุณห่วงคนอื่น แบกคนอื่น รักคนอื่นน่ะไม่ผิด แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีขอบเขต แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วย ประมาณว่า รักตัวเองก่อน แล้วค่อยรักคนอื่น มันถึงจะดี ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามีอะไรแบบ เอ่อ อยากจะพูด อยากจะบอก หรือว่าอยากจะเคลียร์อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือคุณน่ะสามารถพูด สามารถบอก หรือว่าเคลียร์ได้นะคะ อย่าเก็บมันไว้ในใจแค่คนเดียว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบอึดอัด แล้วในช่วงเนี้ยก็จะต้องระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากๆ เพราะตารู้สึกว่ามันมีความแบบแปรปรวนเยอะเหมือนกัน คือเหนื่อยแล้วคุณอารมณ์แปรปรวนด้วยอะ แต่รู้สึกว่าพอสองใบเนี้ยมันขึ้นคู่กันอะ ตัวคุณจะแบบ รวน จะมีความนอย แล้วบางทีก็เหมือนแบบหมดไฟไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ บาลันซ์ตัวเองให้ดีๆแล้วกัน แบบ work life balance อ่า อะไรที่รู้สึกว่าหนักไปมากไปก็พยายามแบ่งๆไปให้คนอื่นรับผิดชอบบ้าง อย่าพยายามไปแบกมากคนเดียว ให้จำประโยคนี้ไว้ว่าคุณทำงานให้เขาจนตายอ่ะ คุณก็ได้แค่ความทรงจำอะ คุณก็เป็นได้แค่ความทรงจำอะ แล้วอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะลืมไป แล้วคุณก็จะ ก็จะตายไปแบบที่คุณไม่ได้อะไรเลยอะ นึกออกไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ อย่าทุ่มเทให้ใครจนตัวเองตาย ต้องรักตัวเองให้มากๆ เพราะถ้าคุณตายเขาก็หาคนใหม่ได้ อย่างเงี้ย แต่ถ้า แต่ถ้ามองในมุมของคุณอะ คือคุณตายแล้วคุณอดใช้ชีวิตที่เหลือเลยนะ เออ มันไม่คุ้มกันกับการที่คุณต้องทุ่มเทขนาดนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย